นี่เลยนี่เมื่อกี้ดู MacBookPro 13 ปี 11 แล้วใช่ไหม อันนี้เป็นใหม่ขึ้นมาอีก 2 MacBook Pro 13 นิ้ว 2015 นี่รุ่นยอดฮิตกันเลย นี่ มาดูสเปคเครื่องรายละเอียดกัน รอเครื่อง โฟกัสมาแล้ว MacBook Pro Retina 13 นิ้ว 2015 CPU 2.7 i5 RAM 8 นะครับผม Flash Storage 256 ครับ นี่ พื้นที่เครื่อง เหลือเฟือเลยปกติถ้าเราเห็นกันส่วนใหญ่ที่เขา มีกันตอนนี้ก็มี 128 256 500 อันนี้ตัว 256 นี่ดูรอบแบตครับ 177 รอบใหม่มากๆเดี๋ยวออกก่อน มาดูเครื่องกัน ดูที่จอก่อนเลยตัวนี้จอติดฟิล์มของ ศูนย์com7มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสภาพขอบจอยาง นี่เป็นไง กริปเลย ดู คีย์บอร์ด ตัวนี้ เครื่อง ครบกล่องนะครับ ครบกล่องออกศูนย์com7เลย มีอะไรมั่งตัวเครื่องกล่องสายชาร์จอะแดปเตอร์คู่มือ มีอะไรอีก ก็มีเท่านี้แหละครับ ครบกล่องออกศูนย์ใบเสร็จยังอยู่เลยนะ ออกศูนย์มาตัวนี้ก็ เกือบ 60,000 ไปแล้ว แน่ มีไฟด้านหลังเครื่องเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูรอบๆเครื่องกัน
เร็วเกินนะเขาบอกว่า สักเย็นๆก็จะมา
นะครับก็จะเห็นมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งาน แต่บอกได้เลยว่าสวยครับตัวจริงสวยมากๆโอเคก็ดูได้เท่านี้ครับไม่ได้หมุนให้นะ อยากดูภาพรอบๆเครื่องก็เพจ by UseMac ได้เลย ปึ๊บ จับไม่ถนัดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เกิดขึ้น ตัวนี้ ล้างเครื่องลบข้อมูลลูกค้าเก่าและลง OS พร้อมกับโปรแกรมให้พร้อมใช้งานแล้วนะเนี่ย Adobe Office for Mac พร้อมใช้งานครับ เงินมาเครื่องกลับลุยงานได้ทันทีแน่ คีย์บอร์ดเรืองแสงนะครับ แต่ตอนนี้มันสว่างอยู่อันนี้ผมปิดให้ดู กด ลืมไป มันติดนี่อ่ะ โอเค มีมือเดียวก็จะลำบากอย่างนี้ นี่ครับคีย์บอร์ดเรืองแสง อันนี้ผมเอามือออกแล้ว
อ้าวทำไมหน้าจอขาว
เอามือปิด เป็นไงครับคีย์บอร์ดเรืองแสง กลางคืนใช้งานได้สบาย SSD 256 ลื่นๆเลยครับตัวนี้ ครบกล่องออกศูนย์ ดู2เครื่องครับแผ่นนั้นปี 2011 2015 ครับ
ของใครคะ ก็นั่งเปลี่ยนจอ
ความแตกต่างมีอะไรบ้างครับ
แต่อยู่คนเดียว
มีตัว CD ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ไม่มีแล้ว <laughs>
พี่เอกก็อยู่
เลือกได้เลยตามความชอบ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ
พนักงานใหม่
โทรมาได้เลย 0992456496 หรือเพจ by UseMac นะครับ
โควิด
ความสวยของเครื่อง ไม่รู้จะพูด ยังไงกันเลย คลิปนี้ก็สั้นหน่อยไม่ถึง 5 นาที ฝากเพื่อนกด Subscribe ตรงนี้ กดไลค์ให้ด้วย เดี๋ยวเครื่องเข้าใหม่เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดู จอยังแน่นอยู่เลยเนี่ยดู ปึ๊บเนี่ยดับแล้ว เปิด เปิดปุ๊บใช้งานได้ทันที จอสวยๆ เครื่องงามๆ กล่องครบๆ หายากมากเลยช่วงนี้นะครับ นี่ดู อ๋อ หาความพอดีของแสงไม่เคยจะได้ <laughs> โอเค สำหรับเครื่องนี้ก็ จบรีวิวเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวเครื่องหน้า เอาเครื่องอะไรดี เครื่องละ 15 นิ้ว ตัวท็อปเลยไหม 2017 เงินถึงแล้วเจอกันเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้เท่านี้แหละ บ๊ายบาย